นั่งเครื่องบินมากี่ชั่วโมงอะ
มีไปกี่ชั่วโมงอ่ะพี่
แหม วันที่สวยขนาดนี้เขามาหาคุณแล้วนะคะ กิ๊กกิ้วกิ๊กกิ้วกิ๊กกิ้ว
บอสไม่คุยหนะครับเดี๋ยวบอกว่าอันนี้
ขออนุญาตใส่หน้ากากนะแถวนี้อากาศหนาว อ่ะถอดหมวก อ่ะใส่หมวก แต่ถอดดีกว่าเพราะอยากโชว์เนี่ยอยากโชว์อันเนี้ยไอ้เปียกมึงเห็นหนวดกูปะ
ฮัลโหล
หนวด
กี้เหม่อไปพี่กี้เหม่อไปเหม่ออยู่เขาเหม่ออยู่เพื่อนเขาเหม่ออยู่ใช่เพื่อน
ใช่เหรอ หยินมีอะไรจะถามหยินเพื่อนมีอะไรจะถาม
บอสเหม่อครับเนี่ยบอส
ว่า
อยู่
มานี่หน่อยมานี่หน่อยเปิดไมค์เปิดวงกว้างหน่อยเพื่อนเสียงเบาอ่ะเพื่อน
ว่าไงว่าไง
ด้วยไม่เหม่อด้วย
บอส
ว่า
เสียงเบาอ่ะเพื่อน
จะให้คุยอะไรเพื่อน
ก็เดินไปทักเลยว่าอันนี้ใครเหรอคะอะไรเงี้ยเอาเลยเดินไปทักเลยอันนี้ใครเหรอคะ
ไม่ใช่มัน หยินรู้แล้วว่าใครแต่คือ
ไม่เขาแกล้งผมไงเพื่อนช่วยผมหน่อยได้ไหมอะช่วยผมหน่อยอะ
ช่วยอะไรเขาแกล้งอะไรเขาแกล้งอะไร
อ่ะ ทำงี้อ่ะแกล้งเพื่อนหนูทำไมคะอะไรเงี้ยไปช่วยหน่อยใครก็ไม่รู้อะ
เขาแกล้งอะไรก็เห็น
ไป
เออ
โปโลก็อยู่ปกติดีนะ
ก็เนี่ยเขาทำให้ผมหัวโล้นเนี่ย
บอสลองไหมล่ะ
เออไปดิไปดิไปดิ
เขาทำให้ผมหัวโล้นเนี่ย ไปช่วยหน่อยช่วยหน่อยบอกว่าแกล้งเพื่อนแกล้งเพื่อนเราทำไมไปช่วยหน่อย
เท่จะตายเป็นวินดีเซลไง ไม่อะ
เหมือนบอสอยากคุยด้วยครับคุณผู้หญิง
เอาเลยเอาเลยหมอแกล้งแกล้งแกล้งเอา
อยากคุยอะไรเขาไม่ได้อยากคุยหรอกค่ะเขามาเขายัง
บอกว่าแกล้งบอกว่าแกล้ง
เอา
ไม่บอกเลย
แกล้งแกล้งเพื่อนเพื่อนผมทำไม
ก็เขาบอก
เขาไม่ได้อยากคุยหรอกค่ะ
ช่วยหน่อย
เขาให้ผมมาตามนะครับ
เขายากแต่เขาเขินเอาตรง
ไม่ถ้าเขาอยากคุยเขาไม่
เขาให้ผมมาตาม
เฮ้ยเพื่อนเขาโอ้โห
เขาเขินจริงๆเขาเขินมาตั้งเห็นไหมเขารออ่ะ
ดูดิดูเขายืนรอแล้ว
เขายืนรอน่ะเขายืน
เขารออ่ะอย่าปล่อยให้โอกาสหลุดมือไป
ไปไป
ไม่
เลย
เพื่อนไป
หยินเป็นผู้หญิงเขาอะต้องเดินมาหาหยิน
ไปเถอะไปเถอะ
ไม่เขาเขินเขาเขิน
ไม่
เอ้ย
เขาไม่
หยิ
เขาเขินอยู่ไปเถอะ
กล้ามาทักเขาเขินหยินฟังโปโลนะ
นก็เขินเหมือนกันหยินก็เขินเหมือนกันโปโล
ฟัง ไม่เขาเขินเขาไม่กล้าทักเขาเขินเขาเป็นผู้ชายป๊อตเขาป๊อต
ไปเพื่อนไป
หยินก็เขินเหมือนกัน
เอาเลยใส่เลย เขาป๊อตเขาเป็นผู้ชายป๊อตใส่เลยอย่า
ไปไป
หยินก็
รอ
เร็วๆไปเร็วๆ
เขินเหมือนกัน
ใส่เลยเอาใส่เลยไม่ต้องรอใส่เลย
ไม่หยินก็เขินเหมือนกัน
ไป
ไม่โอ้โหเขินทั้งคู่แล้วเมื่อไหร่จะได้คุยกันน่ะ
เพื่อนกูบอกให้ไป
เนี่ยแต่หยินต้องไปแล้วเนี่ยอีก8
โอ้
นาที
พรหมลิขิตต้องมาจบเพราะความเขินมาไม่ได้ใส่
เออไปก่อน
ไม่หยินก็เขินเหมือนกันก็ไปบอกเขาเดินมาสิ
เลยใส่เลย อุ้ยเขาไม่เดินมาเขาเขินหยินเขินอะถ้าเขินทั้งคู่ไม่ได้คุยกันนะ โหนั่งเครื่องมาตั้งนานตุดแฉะแล้วเนี่ยไปคุยกันหน่อยเร็ว
พี่ นี่ นี่นี่
แหม คุยหน่อยคุยหน่อยเอาพูดหน่อยพูดหน่อย
อาเจี๊ยบ
ไหนขอเสียงหน่อยพูดหน่อย สวัสดีครับ
รันไปรัน
สาวเมืองสาวเมืองร้อนกับหนุ่มฮอตเมืองหนาว
ไปก่อนนะครับบอสเดี๋ยวต้องเดี๋ยวไป
เย
เย้
กินต่อ
้
เชิญคุยได้เต็มที่แล้ว
หน่อยไม่ได้เจอนานคุยกันหน่อยเร็ว เฮ้ยย่ออะไรเฮ้ยพูดกันหน่อย
มายงมาคุยกันหน่อยพี่คุยกันหน่อย
มายงมาย่อไม่ใช่โหยเป็นอิดเลียวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวซอกเลยเดี๋ยวซอกเลย
ใจเย็นใจเย็น
แม่ ทำมาเป็นเหมือนอิดลงอิดเลียวเดี๋ยวซอกเลยมายงมาย่อ
เกลียดไอ้สองตัวนี้ว่ะ โอ๊ยเกลียดไอ้สองตัวนี้ว่ะ
เอาหน่อย แล้ว
เพื่อน นี่อยู่เพื่อน ต่างคนต่างแบบอารมณ์อยู่ เจอกันอะไรอย่างงี้เพื่อนเขินไง อีกคนนึงเขินตัวบิดอีกคนนึงเขินจะออกอะไรเงี้ยเพื่อนเขาต้องแบบยังไม่กล้าสนทนากันหรือเปล่าเพื่อนต้องใจเย็นเว้ย
ฮะ
เอางี้เอางี้เดี๋ยวทำให้ผ่อนคลายแล้วกันก็นั่นแหละเริ่มว่าด้วยการแบบว่าเป็นไงบ้างครับ สบายดีค่ะ
โอ้มันขยี้เกินเพื่อนมันขยี้เกินใจเย็นเพื่อน <laughs>
โลคาพี่
อ๋อเหรอครับเออนี่เออนี่อีกนานไหมครับเนี่ย
เฮ้ยเพื่อนอย่าไปกดดันฟิวกำลังมา
โอเคเพื่อนโอเคโอเคโอเค
อย่าไปกดดัน
โอเคเพื่อน
โอ้ ให้คุยอะไรอ่ะ
ไปคุยเลยเพื่อนอย่าเขินเพื่อนเอาหน่อย
คุยอะไร
มันก็ทักทายไงเพื่อนทักทาย
แล้วไหนบอกนนอะไรอะไรต้องการความช่วยเหลืออะไรน่ะ
ทักทายตามวัฒนธรรมไปถามหน่อยว่าเป็นไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยไป
ไม่เขาสิต้องเป็นคนทักหยินว่าเขามาไม่บอกเองหยินเขาไม่ หยินไม่อยาก เขาไม่ได้อยากคุยกับหยินหรอก
อ๋อเอางี้เอางี้เอางี้อะเดี๋ยวคุยผ่านโปรก็ได้มามามาคือหยินยังไงนะคือหยินรู้สึกว่าแบบน้อยใจเพราะว่าเขาไปไม่
ฮะ
บอกใช่ไหมใช่ปะ
กูพูดตอนไหนวะ กูพูดตอนไหน
ใช่ไหม
ไม่ ถามแล้วคนเราถ้ามันไปบอกไม่ลาสุดท้ายมันก็ต้องวนมาเจอกันเว้ย
ไม่พูดอย่างนี้ดีกว่าถึงแม้อะไปโดยไม่ได้จากลาแต่ถ้ากลับมาเจอกันอะคือพรหมลิขิตเว้ย
ไอ้พวกนี้ มึงน่าไปแต่งนิยายนะ
ถูกเพื่อน
อีกคนอีกคนนึงก็ เอาซะหล่อเชียวไปไม่บอกแหม อีกคนนึงก็ตามมาถึงที่แถมยังไม่พูดอีกอืม พูดกันหน่อยพูดกันหน่อยคุยกันหน่อย
ใครตาม อะไร เอ้า หูดับปะเนี่ย
เพื่อนมันต้องแบบอะไรอย่างงี้ก็ได้เพื่อน ก็คือกูรู้นะเว้ยฝั่งผู้ชายคือถ้าไปไม่ลาสุดท้ายแล้วฝั่งผู้หญิงก็ต้องมาเจอกันเว้ย
ไม่แต่กูถามว่ากูเข้าใจไหมกูเข้าใจทั้งสองฝ่ายนะเว้ย
มัน อาจจะเป็นแผนเขาก็ได้
กูเข้าใจทั้งสองฝ่ายเลยกูเข้าใจฝั่งผู้ชายคือการที่เขาไม่บอกลาเนี่ย คือเขาอะอาจจะลังเลใจคือเขาไม่รู้ไงว่าจะคำตอบจะออกมาเป็นแบบไหนถูกปะ
โถเพื่อน
แต่ฝั่งผู้หญิงอะมีคำตอบไว้ให้อยู่แล้วจริงๆอะ
มึงรู้ได้ไงเนี่ย
โถเพื่อน
แหม
เขาบอกเหรอเขาบอกโปโลเหรอ
<laughs>
กะจะไปไม่ลากันเลยเหรอครับเนี่ย
ต้องไปแล้วนะ
อุ้ยต้องไปแล้วอุ้ยเขาต้องไปแล้ว
ไปบอกคนนู้นดิบอกเราทำไมเพื่อนไปบอก
เออบอก
ไม่บอก
คนนู้น
อะไร
โปโลกับเปียกไง
บอกไปบอกคนนู้นเพื่อน
บอกโปโลกับเปียกไงต้องไปแล้วนะ
อะไรนะ เออไปบอกคนอื่นด้วยบอกคนนู้น
เพื่อนเพื่อนโปโลเราไปดีกว่าเพื่อนไปดีกว่าเพื่อนไป
ไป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 
เขาอาจจะเขินเราสองคนก็ได้
ไปบอกคนนู้นด้วย โหปล่อย
เปียกกูขึ้นไม่ได้
ไม่เปียกเปียกเปียกไปปล่อย ไปเปียกไปเลยเปียกไปเลยไป
เปียก เปียก
เปียกไปเลยไปเลยไปเลยเปียกไปเปียกไปเอ้า
เปียก เปียก
ไปไปเออ
เชียละ เอาไงดีวะเนี่ย จะให้เขาไปส่งกาลาดอะหรือ ตมเลยโดนใบปะวะเนี่ย
คุยกันหน่อยคุยกันหน่อยเฮ้ยคุยกันหน่อยเฮ้ยเขินอะไรขนาดนั้นเขินอะไรขนาดนั้น
แหมคุยกันหน่อยคุยหน่อยเย้ขึ้นหล่อเย้ขึ้นหล่อ
ไอ้พวกสองตัวบาทเดี๋ยวเหอะ ไอ้สองตัวบาท รถอยู่ไหนครับเนี่ยรถอยู่ไหนอะรถ อยู่ไหนรถ คันไหน ต้องไปแล้ว ไปแล้วนะ ไปเช็คชื่อแก๊งแล้วนะคะ ไปเช็คชื่อแก๊งแล้วนะ
ไอ้ยา
พี่ชายค่ะพี่ชาย พี่ชาย พี่ชาย พี่ค่ะพี่
ครับพี่ ว่าไงครับพี่
ฝากบอกหน่อยค่ะว่า เดี๋ยวขึ้นเครื่องบินก่อนนะ
อะไร
ฝากบอกหน่อยว่าเดี๋ยวขึ้นเครื่องบินก่อนนะ
บอกใครพี่
เอ้าพี่ยืนอยู่ข้างใครล่ะ บอกหิมะมั้ง
ผมไม่ฟัง
เอ้า เอ้า
ครับ
พี่คะพี่ชายคะพี่ชายพี่ชาย
มีใครขาข้าวไหม ว่าไงพี่
ฝากบอกเขาหน่อยว่าฝากบอกเขาหน่อยว่าเดี๋ยวหยินไป
ตอนนี้ผมจะสลบ เออ
ชีวิต ทำไมมัน timing เป๊ะอย่างนี้วะ คุณ เรา ไป ขึ้นเครื่องบิน <laughs> ก่อนนะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ